ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาฮอดแล้วพี่น้องต้นนกน้อยนำโชค หมอลำเดชาน้อย ได้มานำเพิ่นสองต้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้เบี้ยยังน้อยแห้งพี่น้อง อันนี้ถือว่ายังน้อยแห้งเนาะพี่น้องเนาะนกน้อยนำโชค ไปรบกวนอันเงื่อนเพิ่นก็ยังว่า แต่ว่าเพิ่นก็สมปรารถนาอยู่ดอก เพิ่นก็โศกกะมานอีหลีของเพิ่นงวด เพิ่นว่าหมอลำเดชามากวนกกดอกไม้มงคลอยู่เฮือนสิมีโชคบ่เพิ่นว่า ก็มีของเพิ่นอีหลีพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ มีของเพิ่นอีหลีเพิ่นก็พากันโศกกันหมานอีหลี แต่ว่าก็ดวงเพิ่นน่ะพี่น้องบ่แม่นว่าหมอลำเดชาไปกวนหวานมงคลน่ะมีโชคเด้พี่น้อง อันนั้นมันก็โชคของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม สำหรับ คุณแม่ ผู้เพิ่น สั่งไว้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าอยากได้ต้นนกน้อยนำโชคนำจักต้นว่าซั่น นี่ครับเอามาให้เบิ่งแล้วคุณแม่คุณแม่จะเอาต้นใดต้นน้อยหรือต้นใหญ่ แต่ว่าต้นน้อยเพิ่นว่าราคาห้าสิบบาทบ่ได้ผ่านหมอลำเดชา เนาะแต่ว่าต้นใหญ่นี่เพิ่นว่าประมาณแปดสิบบาท นี่ครับ ให้ ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่รวมค่าส่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่รวมค่าส่งส่วนว่าค่าส่งนั่นบ่รวมเด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ใดต้องการก็ โทร เข้าหา ผู้เพิ่นสิส่งกก ไม้มงคลให้ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ สาม สาม หก เจ็ด ห้า โทรเข้าหาผู้เพิ่นจะเอาต้นดอกไม้ให้เนาะพี่น้องเนาะต้นต้นไม้นำโชคพี่น้อง เพราะว่าคุณแม่เพิ่นสั่งไว้เพิ่นก็บอกว่าอยากได้ต้นนกน้อยนำโชคนำแน่ว่าซั่นหมอลำเดชาเพิ่นว่า นี่เด้อคุณแม่เด้อมาแล้วสิเอาต้นใดเลือกเอาเด้อแม่เด้อ ต้นน้อยหรือต้นใหญ่ ต้นน้อยเพิ่นว่า จักห้าสิบหกสิบก็ได้เพิ่นว่าแต่ว่าต้นใหญ่นี่ยืนอยู่เลขแปดเด้อเพิ่นว่า อ้าว นี่ครับพี่น้องครับ ผู้สนอกสนใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นสิเอาต้นใดหมอลำเดชาก็ยังบ่รู้ให้เพิ่นโทรคุยกัน กับหมอลำศิริพรเนาะ ผู้เพิ่นสิปล่อยให้ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ สาม สาม หก เจ็ด ห้าโทรเข้าหาหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ฝากไว้นำผู้ชอบต้นไม้มีโชคนกน้อยนำโชค คลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอลำเดชาน้อยเฮงๆปังๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ